สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเค้กปังเนยสด สูตรทำง่าย ห้า นาที ทำเบเกอรี่ง่ายๆ ด้วยวัตถุดิบไม่กี่อย่าง และไม่ง้อเตาอบ สามารถนำไปต่อยอดทำขายได้ด้วยค่ะ เจ๊ปานมีเคล็ดลับทำครีมเนยสด เอาไว้ทาขนมปัง เอาไว้ทำแยม หรือแต่งหน้าเค้ก สูตรง่ายมากๆค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานจะเริ่มจากการเตรียมเนยก่อนเลยค่ะ นำมาใส่ในโถปั่นแบบนี้นะคะใส่นมข้นหวานลงไป หรือจะใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะ ใส่นมสดตามลงไปเลยนะคะ เกลือเล็กน้อย นำทั้งหมดใส่ลงไปในโถปั่นแล้ว ใช้เวลาปั่นไม่นานค่ะ ปั่นให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันดีนะคะ เราก็จะได้ผลงานเป็นเนยแบบนี้ค่ะ เป็นเนยสดสำเร็จรูปที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติเข้มข้น หอมอร่อย เอาไว้แต่งหน้าเค้กหรือทาเป็นแยมขนมปังก็อร่อยมากๆค่ะเจ๊ปานจะทำเป็นเค้กขนมปังแล้วนะคะ เตรียมขนมปังปอนแบบนี้ค่ะ หามีดคมๆนะคะ ตัดขอบขนมปังทุกมุมเลยค่ะ ให้เหลือแต่สีขาวๆนะคะ ค่อยๆหั่นอย่างเบามือค่ะ ขนมปังจะได้ไม่ช้ำ ได้แบบนี้แล้ว เราก็นำครีมเนยที่เราทำไว้นะคะ ทาลงไปในขนมปังเลยค่ะ ทำทานเองก็ทาให้ฉ่ำๆเลยนะคะ นำขนมปังที่ทาครีมเนยได้ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะเอาไว้เก็บไว้ทานค่ะ ทำกี่แผ่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆพอใจเลยค่ะ เจ๊ปานก็ทาขนมปัง ปริมาณขนมปังตามขนาดภาชนะที่ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็นำครีมเนยที่ทำที่เหลือนะคะ โปะลงไปที่เนื้อขนมปังให้ทั่วทุกขอบทุกมุมเลยค่ะ เพื่อความสวยงามและความอร่อยค่ะ เบเกอรี่ที่บ้านง่ายๆนะคะ จะเลอะบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เราทำทานเองนะคะ จัดแต่งจนเค้กสวยงามแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปในกระชอนแบบนี้ แล้วค่อยๆโรยให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เค้กปังเนยสดของเราทำง่ายมากๆ น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เราจะทาขนมปังกับเนยที่เหลือนะคะเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ทำเป็นทรงต่างๆได้ตามชอบเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะทาแบบนี้และเรียงลงไปหลายๆชั้นนะคะ ทาครีมเนยให้ฉ่ำๆเลยค่ะ ทำทานเองง่ายๆ เสร็จแล้วก็จะหั่นขนมปังเป็นแบบทรงแซนด์วิชนะคะ เป็นเส้นทะแยงแบบนี้ค่ะ นำมาเรียงกันให้เป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็นำเนยที่เหลือทาลงไปให้ทั่วบริเวณขนมปังที่ยังเหลืออยู่ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆทาทุกมุมเลยนะคะ ใช้ไม้พายทาครีมเนยให้ทั่วเลยค่ะ จัดแต่งให้สวยงาม เป็นขนมปังครีมเนยทรงแซนด์วิช เสร็จแล้วก็โรยน้ำตาล แพ็คใส่กล่องแบบนี้นะคะ ต่อยอดทำขายได้เลยค่ะเพื่อนๆ สูตรเบเกอรี่ทำง่ายด้วยขนมปังและก็เนย ไม่ต้องง้อเตาอบด้วยค่ะ ทานง่ายๆเลยนะคะ ใช้ช้อนตักลงไปก็จะได้เนยฉ่ำๆ และก็เนื้อขนมปังนุ่มๆ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปชงกาแฟ ทานกับเค้กปังเนยสดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเมนูแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ